จัดเลยสัส
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่นะ
ฟัง
16M ครับ
ก่อนไหมเพราะทาง
คนละ
เขาแจ้งมา
เยอะกว่าที่เมื่อกี้กูเล่น
เขาอาจจะแบบลดหย่อนให้แบบว่า
แบนยังไงวะกูโดนแบน ลมแล้วซ้ำเลย
อธิบายก่อนเดี๋ยว
ครับครับ
คืออันเนี้ยคือ
อยากเล่นอยู่
เมื่อกี้วิ่งเท่าไหร่อะพี่ วิ่งเท่าไหร่อะ เดี๋ยวรถขึ้นก่อน
พี่ตีครับพี่ตีลุงขอบคุณนะครับลุงที่ผมดึงเชงเพราะว่าเดี๋ยวมันหาว่าง่ายไปแล้ว
รู้อยู่มึงว่ามึงต้องนำอย่างนั้นถูกแล้ว ต้องเล้ามันต้องเล้ามัน
มันเสียถึงเกิน 15M เลยเหรอลุง
ไม่รู้ว่ะกูไม่เคยมี
มันเยอะไหมครับสำหรับ
เยอะเยอะ
1310
ที่นี่เขาตีกัน5 ล้านเองไอ้เหี้ย ไอ้แก๊งตีกัน
เงินแม่งแพง
ที่นี่เงินมันสูง
เงินเนี่ยเลทเงิน
ใช่ครับ
M ละ 3,000 อ่ะ
15 15M คือแบบ
อ๋อตกถ้าตีเป็นกาชาก็ตก M ละ 3,000 ถูกไหมลุง
ประมาณนั้นอ่ะ 2,000 3,000 อ่ะ
1 3 1 1 3 1 0
ผมมีอยู่200,000พี่ติ๋วเอาค่ารถไหม200,000ได้ไหมพี่
ไม่เอาไม่เอาเอาไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ขึ้นรถเข้าไปเลย
เฮ้ยกูพร้อมแล้วนะที่นู่นอ่ะกูพร้อมแล้วนะ อย่าสิ้นเดือนอ่ะกูขออย่างเดียวเลย
อ๋อจะอย่าถึงสิ้นเดือน
เอออย่าสิ้นเดือนอ่ะ
แกอยากไปตีกับเรา แต่กูบอกว่าแก๊งเรายังไม่เป็นทรงเลย
ไม่เป็นทรงเลยโดนใบไปล่าสุดถามพี่ตีดูได้ครับลุง เสียทรงเลยอ่ะโดนใบบางคนแบบโดนใบส้มอย่างเงี้ยมันท้อแล้วไง
ไม่มึงต้องไปคุยกันก่อนเว้ยนอกรอบว่าเนี่ยมีใครทำเหี้ยอะไรไหมให้ไปมอบตัวเลย
ผมเคลียร์แล้วครับผมเคลียร์หมดแล้ว
ไม่มีแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับไอ้พวกซื้อขายหรืออะไรใครเคยซื้อมึงไปแจ้งให้ไปแจ้งหมดเลย
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะพวกมีประวัติอ่ะมึงก็รอแบบเช็คบินทีหลังอ่ะเวลาเกิดเรื่องปุ๊บมึงก็เจอแบบแบล็กเมย์อีกทีนึงอ่ะ มันต้องไม่มีอ่ะต้องไม่มี
ใช่ครับลุง
แล้วจะไปจ่ายเขายังไงเนี่ยสรุป
ก็นี่ไงครับสักประมาณ ผมก็เดินเล่นสักชั่วโมงหนึ่งอ่ะแล้วค่อยเข้าไปจ่าย
<laughs>
ให้มันดึงเชงมันจะหาว่าคิดว่าแบบง่ายไปอะไรอย่างเงี้ยครับ มีคนช่วยมันนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย เขานึกหน่อย แต่เขาก็น่าจะรู้เลยครับ
เขารู้อยู่แล้ว
เขาคงไม่รู้
แต่มึงอยากสู้กับมันไหมล่ะกูมีวิธีสู้กับมันถ้าเรารวมตัวประชาชนที่เกลียดเขาไปกระทืบได้ป่าวะ ประชาชน
ไม่ได้นี่ครับไม่ได้
มากกว่า8ไม่ได้ปะ
หรอ
มากกว่า8ครับลุง
โอ้ยเฮียแม่งกำหนดด้วยสัตว์ เป็นกูนั้นรวมคนเลยทั้งเมืองอ่ะมากระทืบเลสอ่ะ
โอ้โห
บัดนี้กูกับมึงกับประชาชนอ่ะใครจะเก่งกับกันอ่ะ
เห็นแกนั้นผมไปคุย
กูมีวิธีนะเว้ยไอ้ตอสมึงเอาเสียบไม่ได้อ่ะ มาเป็นนามสกุลมึงให้หมดเลยอ่ะแล้วมึงก็เอาเข้ามานามสกุลเดียวกันอยู่ด้วยกันได้ป่ะไอ้เต๋
ได้10 คน
ได้แค่10เองเหรอ
9 คน9 ถึง 10
โอ้ยเฮีย
8ลุง
8นั่นแหละ
โอ้โห ทำอะไรไม่ได้อะนอกจากเป็นแก๊ง
ไม่มีเหลี่ยมแล้วไอ้เหี้ย
น่าผมเอาพวกจักรจี้มาแบบไม่ทิ้งกันมา
อย่าไปพูดกันอย่าไปพูดจักรจี้อายเขาไอ้สัส
ไม่มันถามว่าตั้งชื่อแก๊งใช่ครับ มาจากไหนไม่รู้อ่ะฮัลโหลฮัลโหลครับ
M เมืองลุงไม่แพงแล้ว M ละ300มึงไปหาซื้อมาให้กูไปกูรับ
มีใครรับ
ไปหา
คนเข้าแก๊งไหมครับอยากเข้าจักรจี้อ่ะอย่างเงี้ยผมเลยงงอะไรของมึงวะ
ใครขาย
ใช่ครับใช่ปืนบวก5ด้วยนะแล้วก็มีสวิตช์เบสด้วยนะอยากเข้าจักรจี้
ต้องการอะไรมาก
มึงหากูดิ M ละ300อ่ะ
ตัวพอ
ไปหามา
ใช่ครับ
ไปหามา M ละ300อ่ะกูรับซื้อ
ผมก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วมันแบบมาประมาณ 7-8 คนนะ
ไม่เขารู้รอบตัวมันเยอะไงพวกเนี้ยครับล่ะ
ใช่ครับ
หัวมันไว
กาแฟ
เป็นไรอ่ะ
เอา
เอาชุบมี AED ไหมครับมี AED ไหม
ไม่
ตายไม่ตายเขาไม่ได้ยิน
กาแฟ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่ได้ยินหรอกถ้ามึงด่าอะไรเขาอะ
เออ ตอนนี้เขาไม่ได้ยินนะ
ออกเต็มที่ดิพี่
ขอบคุณครับไม่ขอให้ผมมา15ไง ไม่กล้า แล้วพี่ตีมีเล่นกับเขาไหมครับ
มีวันที่9มีอยู่แล้วมีล้างแค้นกันอยู่แล้ว แค้นจัด
เขาทำอะไรอ่ะพี่ตี เขาทำอะไรอ่ะลูก
เยอะ
เยอะเด็กๆมันมีเรื่องกัน ผมไม่ค่อยรู้หรอก
มันอยากจะตี JK ตอนนี้สิ้นเดือนอะ อยากจะตีให้ได้เลยอะ ตอนสิ้นเดือนอยู่กัน10 กว่าคนเนี้ยจะตีให้ได้
หมอมาตีมันเกิดเลยป่ะครับประมาณนั้น
ทำไมเขาอยากตีอะครับ ไปทำอะไรหรือพี่ตีไปทำ
ตีแล้วไม่พร้อมหรือเปล่า
ก็ตีแต่ไม่พร้อมไงเขารู้ไงว่าจะตียังไงก็ชนะแน่
M ละ300รับไปหามาครับติดต่อเดี๋ยวผมให้น้องไปรับไว้พวกไข่หวานไปนั่งรับ M ละ300อ่ะ
คือไปจ่าย ไปจ่ายอ่ะตอนไปจ่ายมองว่า เออน่าจะจบแหละคิดว่าน่าจะไม่มีมาหาเรื่องต่อแล้วล่ะ เพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะ อันนี้แล้วล่ะ
ก็จ่ายจบไงน่าจะปิดแผลทั้งหมดแล้วไงไม่น่าจะมีอะไร
จ่ายจบแล้วก็แล้วจ่ายจบแล้วก็พี่ตีก็เดินให้บอกได้ไหมไอตอนเงินกูอยู่ไหน มึงเอามาจ่ายนี่เหรอเอาเงินกูคืนมาอย่างเงี้ยแล้วมันบอกว่าจบแล้วไงงงไหมพี่ไปเหลี่ยมอย่างนั้นได้ปะ
ไม่ได้
ผมเอาไปให้อ่ะ 15M แล้วพี่ตีขับมาพอดีอ่ะกับลุงอ่ะไอตอนเงินกูอยู่ไหน 15M ผมเอามาจ่ายจบครับ แล้วพี่ก็ไปเอาเงินมันคืนอย่างเงี้ย เอาเงินกูคืนมาเลย อ๋อไม่ได้
เข้าใจในสิ่งที่มึงจะสื่อ
แต่
มันดูจงใจเกินไป
เอ้า แค่แบบกูรู้ว่าแต่มึงขอกูไปทำอะไรอ่ะ กูไม่ยอมนะกูจะมีรี่อะไรกับเขาอยู่เนี่ยมึงเอามาจ่ายเขาอย่างเงี้ยแต่มันพูดว่าจบแล้วไงลุง
เออ มึง
หมอไง
ไม่กับไงกูตีกัน
หมอตอนบอกครับเนี่ย
หมอใช่ครับ เออชอบนะไปหาช่องโหว่นะชอบเออมันน่าจะอัดตอนแรกอัดเคิร์มละจะได้ละ แต่ มันชอบมีแบบว่ามันเจตนาอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบมาจับผิดเจตนาใช่อะไรที่มันดูแบบ
มันง่ายไป
perfect timing อ่ะ perfect timing อ่ะไปเกินไปอะไรเงี้ย มันจะหาเรื่องอ่ะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะมันตีนอยู่แล้วตีนเยอะด้วยตีนหลายใบด้วย
ตีกี่ใบครับอาตี๋
ฮะตีน
กี่ใบ
90 100มั้งไม่รู้
เยอะอยู่นะ
100 ใบนี่เล่นกี่วันนะลุงพี่ตี
นั่น
นานครับนาน
3 วัน
นาน3 วัน
โอ้ก็เท่ากันน่ะ
เนาะ3 วัน3 วัน 4 วัน มันเล่นในนี่นะมันเล่น มันโหตำรวจอ่ะต้องรอตำรวจน้อยอ่ะ
แต่ที่นี่ดีนะ
ทุกครั้งที่ JK มีรี่อ่ะ
ตำรวจเก่งครับที่นี่ตำรวจแบบเก่งมากเลยอ่ะแบบ3 คน 2 คนยังแบบรอดได้อ่ะแบบพวกมันมีเป็น10อ่ะ
ตำรวจโหดจริง
เก่งเก่งเก่งมากเลยอ่ะเห็นแบบน้องบอกว่ามันมีอะไรนะไอ้เฟรมที่ตำรวจ
ไปแถบเพจ วางโคตรฉลาดอ่ะ
ใช่วางฉลาด
ที่นู่นไม่มีหรอ
ไม่มีอะไรครับ
เอาไปลงดิ ตำรวจได้เล่นอยู่นะไว้แถบสนุกเลยนะตอนบอกเลย
คนขับไม่เป็นนี่มันเกมขนาดแค่คนในแก๊งผมอะยังขับยังแป๊บเดียวเกมเลยครับลุง
เฮ้ยตำรวจมันชนได้ที่นู่น
ตั้มผู้ยิ่งใหญ่เว้ย อยู่นี่ตัวเท่าเนี้ยตัวเท่าน่ะเศษขี้เล็บอะ ตั้มผู้ยิ่งใหญ่กูไอ้เหี้ย
1 เมตร300ไม่มีครับล่าสุดผมซื้อมา700 บอแน่
อีหยังวะ
โหลดพี่จอครับ
ครับ
มีคิวนายกต่อนะครับ
อ๋อมีคิวนายกอีกเหรอ
ใช่ครับเขาลงมาบอกครับ
โอ้โหน้องโอเค
คิวนายกอะไรวะ
โดนปรับไปครับโดนปรับ
เหรอ
ไปโดนปรับแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมมาลุง
เออ
โอ้โห
ผมขอยืมรถได้ไหมครับ
มันค้างบินได้นะ
ให้กูบอกให้
มันค้างบินได้กี่วันนะลุง
ไม่รู้อ่ะ
ลุงโดนปรับ200,000อะ
หาไม่ใช่200,000ไม่ใช่หรอ
อะไรอะไรของกูได้อะไรของกูไม่โดนขนาดนั้นไม่ใช่หรอ
ส้มหมดเลยพี่ใบส้มหมดเลย แล้วก็โดนเรียก2-3 รอบ
หลังอาอีก
เฮ้ยบอกนายกได้ไหมว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
ไอ้ตั้มไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ครับครับครับลุง
เดี๋ยวเราจะมีแข่งวอซีนะน้องมึงอยู่ในนั้นด้วย
โอเคครับดีครับ
มึงเอาไอ้ตอสด้วยมึงเอาไอ้ตอสมาด้วยมึงเอาไอ้ตอสมาด้วยไอ้ตอสแข่งวอซีนะไอ้สัตว์
ได้ครับลุงได้ครับได้ครับ
กัน
เห็นเขาไปร้องกันอะว่าแบบ จะแข่งอะขออย่างเดียวได้ไหมจากใจคนแข่งเก่าอะเขาบอกอะเขาบอกว่าอยากให้เลิกใช้มาโคอะ
เออเห็นด้วยนะ
มีแต่คนกดถูกใจให้ใช้ฝีมือล้วนๆเลย
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เหมือนรายการนี้ต้องมือสดป้าเหมือน
ไม่มันก็ต้องแข่งออฟไลน์ไม่เหรอ นั่นอ่ะ
ถ่ายกูไม่ไป
น่าจะออฟไลน์มั้งครับ
ใส่หน้ากากไปเหรอไอ้เหี้ย
มาครับไปนายก
เอ้า ก็ถอดอยู่ทั้งนั้นอ่ะ
เออแต่มาโคถ้าไม่ใช้แม่งมันอยู่นะเนาะเต๋ แล้วกูถนัดด้วยเด๋ถ้าไม่ใช้อ่ะ
นี่ใช้จนติดเป็นนิสัยไปแล้วอ่ะดิ
มาทำอะไรเนี่ย
ก็มันจะมาจ่ายทีซีไม่เหรอ
ใช่มาโดนทีซีปรับเหรอ
ไอ้นายกลุงไปนายก
มึงเห็นมีดปะมึงใช้มีดหรือไม้
เห็นครับลุงใช้มีดครับลุง
มึงเอาป้าไม้อ่ะกูมี มาเด็
ไม่เอาไม้มีแค่บวก5ครับลุง
บวก5ใช้ได้มึงลองใช้ได้ใช้ได้ปะ ลองมาใช้ได้ใช้ได้ปะบวก5
เฮ้ยไม้หายลุง
หายมันก็เป็นไม้นี่ไงโง่
ไม้หายไปเลย
ใช่เหรอ
ไปนายกด่วนเลยไปนายกด่วนเลย เออ หายไปเลยไอ้เหี้ยหายจากกระเป๋าเลย
ดูดี
ๆจริงๆจริงๆจริงๆไม่ล้อเล่นไม่ล้อเล่น นี่เรื่องตลกเลยลุง
ตีใหม่ดิ
โอ้โห
มึงเนียนเปล่ามึงไม่มีไม้อยู่แล้วไอ้ตี
มี โอ้โห ไม้บวก5โอ้ มีตั้งนานละ
มันเป็นรูปที่ไม่มีไม้เปล่าไอ้ตีเขาไม่ได้เอารูปมาใส่มึงดูดี
ๆเดี๋ยวแป๊บนึงขอแป๊บนึง ถ้าเราไปขอนายกเราก็จะได้ไม้2 อัน
ใช่
ใช่
แล้วมันก็จะแบนเราอีกที ที่ทำไมที่นี่คนเยอะจังวะ
ลุง
ว่าไง
ผมพาคนมาหา
ใครวะ
เฮ้ยความฝันความฝันของน้องมัน
เฮ้ยสวัสดีครับลุง
โอ้ยมึกสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับลุง
ไปใส่ชุดเลยไปใส่ชุดเลยไปใส่ชุด
ต้องถามมาดิความฝันอะ
เย้
ไปใส่ชุดอะไรครับชุดกูเนี่ยไป กูต้องการ
ได้ครับประชาชนใส่ได้ครับลุง
อะไรนะไม่ได้
ไม่ผมขอใส่สัก10 นาทีได้ไหมครับลุงแบบว่าเดินเล่นในร้านเสื้อผ้าครับ
น่าจะได้อยู่นะกูว่า
ใส่ได้ใส่เล่นในเสื้อผ้าได้
โอเคครับโอเคครับโอเคขอบคุณครับลุงขอบคุณครับขอบคุณครับ
ความฝันเป็นเลยนะลุงเลยหมึกอะ
ผมมาจะชวนมันอยู่ไอ้หมึกอะอยากได้มันต้องนานแล้วมือปืน
มึงมานี่ดิ มึงเลขอะไรอ่ะเดี๋ยวกูโดนหักบิน
เลขอะไรเลขดูไงวะ
มันไม่มีอะไรเลย
เดียว
มันเป็นแค่ไม้อย่างเงี้ยลุง
มึงก็ดูสี
เดียวอ่ะ
ดิ
ดี
เลขหนึ่งหนึ่ง
เอาเหรอ
แค่นี้เหรอเราได้แค่สีเหรอ
เป็นอย่างนั้นนะนี่ของกูดูกูของมึงดิ
เอ้า
อันนั้นไพ่
แล้วทำไมห่วยแตกขนาดนี้
ชัวร์ไหมเนี่ย
เฮ้ย
402
เอ้า
กูโอนก่อนแป๊บนึงบัตรก่อน
ทำไมไม้พี่เป็นแบบนี้อ่ะ ทำไมไม้ไม่มีเนี่ย ทำไมไม้ไม่มีสายฟ้าเหมือนนู่นอ่ะ โหอันนี้หลุด QC ปะเนี่ย
เออ ออนหมึกมือปืนเป็นไงครับลุงโหน่าจะเทพอยู่นะไอ้ตี มันมีผีทักมาเว้ยว่าอ้อนหมึกเป็นไงว่ามือปืนเขาบอกเงี้ย มึงว่าไง มึงเห็นมันเข้าเมืองบ้างปะ ไอ้ผีเหี้ยเนี่ย
ไม่เห็นเลยลุง ไม่เห็นเลย เอาขนจนโอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเนี่ย สายฟ้าหาย ขอเป็นไฟดำๆก็ได้ไม่เอาสายฟ้าไฟดำๆโคตรเท่อะ
มีเหรอ
ขอได้ไหม ในเมื่อหลุด QC แล้วอ่ะ
มันมีเหรอ
ขอไปก่อน มี
ไม่ดูท่าตีมันเท่อยู่นะดู
ครับ
ตีเป็นไงวะ
บวก5
อุ้ยอ่ะ ได้ยัง
โอเคลุงเขาบอกมันมีครับลุงแต่บวก5บวก6บวก7เนี่ย มันกึ่มครับต้องรอบวก8
ใช่เหรอ
ใช่ครับมันมีแต่ต้องรอเซิร์ฟรีด้วยครับเขาถึงจะเอามาใส่ให้ ไอ้เหี้ยแม่งลดระดับส่วนชั้นมานี้ได้ไปไหนอะเขาอยู่นี่
รับบินครับติดต่อรับบินครับ
ต่อรับบินเดี๋ยวบินอยู่ที่10 ล้านนะคุณป๊อปปี้ หนีไปหลายวันเหลือเกินนะคะ
ไม่รู้แต่งตัวเลย
ไอ้ตั้มไปสัตว์ไอ้เหี้ยรั่วจัด
ของจริง
เดี๋ยวไปอยู่ข้างในดิไปอยู่ข้างในดิไปอยู่ข้างใน
ของจริงมาแล้ว ไว้ก่อนเลย
อยากลั่น
รั่วเลย บินเท่าไหร่ล่ะครับ
เฮีย
3 คน 4 คนนะครับ
เฮียฮาจัด
ส่วนตัวคนละที่อันนี้ที่ไข่เช็คนะคะ ไม่ได้เข้า6 วันทั้งหมด
ไอ้เฮียฮาจัดเลยสัส
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่นะ
ฟัง
16M ครับ
ก่อนไหมเพราะทาง
คนละ
เขาแจ้งมา
เยอะกว่าที่เมื่อกี้กูเล่น
เขาอาจจะแบบลดหย่อนให้แบบว่า
แบน
ยังไงวะ
กูโดนแบน ล่มแล้ว
รีตัวผมเลย
อธิบายก่อนเดี๋ยวคืออันเนี้ยคือเขาแจ้งมาเรื่องปรับตังค์ด้วย
ครับ
เพราะว่าในมันมีเขียนเรื่องปรับตังค์แต่เนี้ยค่ะ เรื่องเงินอ่ะคุณโดนใบทางเรดิเปอร์เขาไม่สามารถแบบ ไม่เอาใบอ่ะ ทางผู้เล่นได้ที่ประกาศใบไปแล้วไม่สามารถยกเลิกได้ แต่เรื่องเงินเนี่ยสามารถมีลดหย่อนหรือมีการพูดคุยกับฝั่งตรงข้ามว่าจะมีการแบบว่า ลดหย่อนอะไรได้หรือผ่อนจ่ายอะไรเงี้ยคือได้หมดค่ะ จริงๆ 16M ไข่ไม่ได้จ่ายเลย แต่เป็นผ่อนจ่าย แต่ถ้าอยากลดหย่อนมากกว่านี้
ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่เก็บอะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่เก็บล่ะครับ
ถ้าไม่เก็บไม่เป็นไรค่ะนายกก็จะไม่ได้เก็บเพราะที่ฝั่งเขาอะแจ้งมาคือเขาอะรู้สึกว่า ปรับตังค์ด้วยแล้วก็ใบด้วย แต่ถ้าเรื่องปรับตังค์
ได้ครับ
มีการพูดคุยกันได้ปกติอะไข่จะลดหย่อนเรื่องเงินให้
ได้ครับ
เพราะว่าเงินค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ฟังไม่ค่อยชัดนะครับ คนละกี่ M นะครับ
คือ6 วันไม่เข้า6 วัน
คนละ
4 คนคนละ16ค่ะ
โอ้โหมูลค่าทั้งตัวไม่ถึง 16M เลย
แก๊งไม่เข้า6 วันอ่ะมัน31 ล้าน5 แสน
โอ้โห
ย้อนครึ่งนึง
โอ้
มีด
โอ้โหปวดหัวเลยกู
ฝั่งเขาว่าฝั่งเขาโอเคไหมที่
ปากไม้ผมยังไม่ถึง 16M เลยอะ
ทางพวกพี่4 คนเหลือกันอาจจะแบบอาจจะไม่ทั้งหมดอาจจะเหลือคนละครึ่งก็ยังดีอะในมุมขายคนละ8 ล้านอะ
โอ้โห
ก็ยังดี อันนี้ก็ยังดี
ดีครับพี่ดี
จริงๆมันดีค่ะ เพราะว่า
ไม่ใช่ครับ
เงินง่ายอยู่นะ
8 ล้านมันก็หาไม่ได้ครับ มันเหลือมีเหลือศูนย์ไหมครับแบบลด
ลองดิวกับเขาไหม
มันจะดิวยังไงครับ
ร้าน
พี่เปา
รายย่อยนะครับ
สภาพวันนั้นอะที่พี่บอกว่าไอ้ตอนมึงมาช่วยพี่ดิแล้วกูมีมัดเปล่าแล้วกูโดน16 ล้านอะกูน้ำตาเล็ด
อันเนี้ยคือมันไม่ได้จ่าย
รักพี่เสียได้น้องอะ
มันผ่อนจ่ายได้ว่าผ่อนจ่ายได้
มึง
มันจะเป็นบิลแล้วผ่อนจ่ายได้ทีละ500,000 500,000อะไรเงี้ย
โอ้โห500,000
ก็ไม่มีอยู่
ไม่ได้น้อยเลยครับพี่
ไม่เดี๋ยวเราบอกก่อนมันไม่ได้
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมไปถามเลลิปเปอร์ก่อนได้ไหมครับว่าไม่เก็บได้ไหม
เลลิปเปอร์ด่วนเลย
ได้ลองไปคุยกับเลลิปเปอร์
ไม่ถามเลลิปเปอร์
ที่จะลดจำนวนเงินลงหรือว่าไม่เก็บจำนวนเงินได้ไหมเพราะ
ไม่เก็บเลย
พวกคุณอ่ะมีใบให้อยู่แล้ว
ได้ต่อได้
เพราะใบมันไม่สามารถยกเลิกได้แล้ว
มุมนี้พอได้อยู่
โอเคครับเดี๋ยวผมไปถามเลลิปเปอร์ก่อนเลยครับมันจะรีแล้ว
ได้ค่ะ
โอเคครับ
ลองไปดิวกับเขาดูก่อนเขาโอเคไหมให้เขา
ได้ครับ
มาหาไข่ก็ได้ค่ะถ้าเขาโอเค
ได้ครับได้ครับ
ตั้งเป็นแอดมินมา
จ่ายเท่าไหร่
พี่บอกว่าเราได้
เคลียร์ให้
ได้ใบแล้วก็ไอ้16 ล้านเราก็ไม่ต้องจ่ายก็จบแล้วเราคุยกับเรลิเปอร์ดู
ได้ครับได้ครับ
แต่มันจะเอาอีกก็ไม่รู้กูจะพูดยังไงแล้วนะ
ผมเล่นมา1 ปีอะมูลค่าของในตัวยังไม่ถึง 16M
แล้วไอ้ฟาร์มมึงเวลอะไรนะไอ้เกรดฟาร์มมึงอะเก็บเหล็กอะ
จีเหล็กเวล7ครับ
โอ้โหที่เหล็กเวล7ไม่ถึง16M
ดีเฮีย
ไอ้เหี้ยวันๆไม่ทำคุยเลยดีกว่าไอ้เหี้ยเฟรมอะ
แก๊งโดนเรียกไม่หยุดครับ
เอ้ยมึ งไอ้นี่ไม่อาหารปะขออาหารเลย
มีครับ
1370ไอ้เฮียโหดจังวะไอ้สัตว์